สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาสรุปเลขงวดของวันที่ 9 นะพี่น้องเนาะ งวดของวันที่ 9 ออกที่ 61 61 49 64 นะพี่น้องเนาะ 61 49 64 นะ งวดของวันที่ 9 นะคะ งวดของวันที่ 9 เดือน 9 ปี 65 นะคะพี่น้อง ออกที่ 61 49 69 นะคะ แอดฝนก็บ่ได้เอาตัวเก่ามาสรุปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เข้าในตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งรูด 9 นะคะ ผู้ใดที่ชมคลิปแอดฝนจนจบนะคะ ก็จะได้ แอดก็จะเว้าประมาณว่าวันที่ 9 เดือน 9 เนาะ ความน่าจะมาของเก้ามันมาหลายนะคะ คิดว่า 9 น่าจะมาแน่นอน แอดฝนก็ให้ติดเก้าไว้สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งรูดนะคะ ถ้าไม่ 9 ก็ 6 นะคะ ประมาณแอดฝนก็บอกประมาณนี้นะคะ ในคลิปนะคะ สำหรับพี่ที่เอาไปเป็นแนวทางก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับตัวเจาะแอดก็ขออภัยนะคะ แอดเจาะบ่เข้านะคะ แต่เข้าเฉพาะตัววิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งรูดนะคะ แอดให้วิ่ง 9 และ 5 ไปนะคะ เข้าที่ 9 เนาะ ก็เข้าที่ 9 เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 12 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 12 เดือน 9 65 นะคะ วันที่ 12 เดือน 9 65 เด่นนะคะ เด่น เด่นเนาะพี่น้องเนาะ เด่นแอดฝนจะได้ที่ 0 เด้อพี่น้องเด้อ ได้ 0 ได้ 4 แล้วก็ 6 นะคะ เด่น 0 เด่น 4 เด่น 6 นะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเด้อพี่น้องเนาะ วิ่งรูดตัวเดียวที่ 0 เด้อนะคะ งวดนี้แอดฝนมัก 0 เนาะพี่น้องเนาะ แอดฝนฟันให้ไปที่ 0 นะคะ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดชอบ 6 หรือชอบ 4 นะคะ ก็สามารถเอาไปวิ่งรูดนะคะพี่น้องนะคะ เอาไปวิ่งรูดได้นะคะ งวดนี้แอดก็จะเจาะให้เหมือนเดิมนะคะ แอดไม่ได้วิ่งรูดให้ดูนะคะ แอดจะเจาะให้ไปเลยนะคะ สำหรับสายเจาะนะคะ แอดก็เจาะให้ที่ 04 เนาะพี่น้องเนาะ 04 05 07 08 นะคะ หลักศูนย์นะคะ หลักศูนย์แอดเจาะให้ที่ 04 05 07 08 นะพี่น้องเนาะ แล้วก็แอดเจาะให้อีกนะคะ ก็คือตัวหลัก 4 นะคะ 44 45 47 48 นะคะ สำหรับสายเจาะนะคะ แอดก็เจาะให้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับสายวิ่งรูดก็หลักศูนย์เนาะค่ะแอดฟันไปที่ศูนย์เด้อสายวิ่งสายรูดนะคะแอดฟันไปที่ศูนย์นะคะแอดให้ตัวกันไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ให้ตัวกันเหนียวไปด้วยพี่น้อง ให้ตัวกันไปที่ นะคะ43 41และก็01เนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องท่านใดมีทุนหลายนะคะก็เอาตัวกันของเราไปด้วยนะคะพี่น้องนะถ้าพี่น้องท่านใดมีทุนหลายเด้อนะคะก็หยิบจับเอาตัวกันไปเป็นแนวทางนำนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดทุนหน่อยก็เอาเฉพาะตัวที่แอดเจาะให้เนาะพี่น้องเนาะนะคะถ้ามัก 4ก็เอา4ไปรูดมัก6ก็เอา6ไปรูดหรือถ้าชอบ0เหมือนแอดผลนะคะก็เอาแอดก็เอา0ไปรูดนะพี่น้องเนาะ ต่อไปให้มาเบิ่งเลขตารางพี่น้องจ๋านะคะเลขตาราง เนาะพี่น้อง โอ้ย พยายามให้มันตรงมันกะ จ้ะค่ะ เลขตารางก็6ตัวเหมือนเดิมนะคะพี่น้องนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบเลขตารางนะคะก็จะประมาณนี้นะคะของแอดผลนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบเลขตารางเนาะก็รีบจับเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นชัดป่ะพี่น้อง นะคะ ให้เห็นกันชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ ให้เห็นกันชัดๆแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางพี่น้องจ้าถ้าชื่นชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะ กับประมาณนี้นะคะ ของแอดฝนกับบ่มีหยังหลายนะคะ พี่น้องจ้านะคะ ตัวเด่นแอดก็ได้เด่น0เด่น6เด่น4นะคะ เด่น0เด่น4เด่น6ฟันตัวเดียวที่0นะคะพี่น้องฟันตัวเดียวที่0จับคู่ให้กะ04 05 07 08 44 45 47 48นะคะ ตัวกันของเขาอีก3ตัวเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักกะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาไปนะจ๊ะ สำหรับงวดของวันที่ 12 เดือน 9 65นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนานะคะ แนวทางนะคะพี่น้องอันนี้เป็นเฉพาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะพี่น้องจ๋านะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ นะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะจ๊ะ ไปกลับด้วยเด้อพี่น้องจ๋านะคะ ไปกลับ สำหรับ นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีเสมอมาเด้อพี่น้องจ๋านะคะ หยิบ จับตัวใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้โชคดีมั่นๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะ หยิบจับตัวไหนก็ให้เป็นเงินเป็นทองโชคดีทุกท่านนะคะ ปังๆค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดฝนได้เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แอดฝนแน่นะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า